สวัสดีครับ วันนี้พบกับ Single Channel ในรูปแบบของ podcast วิดีโอนะครับสำหรับเรื่องราวที่ผมยกขึ้นมาพูดในวันนี้ก็คือเป็นเรื่องราวของมอเตอร์ไซค์เทอร์โบ โดย motorcycle เทอร์โบที่ผมจะพูดถึงนี้เป็น motorcycle เทอร์โบในรูปแบบของรถ production คือมีการติดตั้งชุดเทอร์โบออกมาจากโรงงานทีเดียวเสร็จสรรพไม่ใช่รถที่เป็นรถทั่วไปแล้วนำไปติดตั้งชุด kit aftermarket เทอร์โบเข้าไปในทีหลังนะครับผม โดยยุคของมอไซค์เทอร์โบนี่เริ่มขึ้นในช่วงต้นของยุค แปดสิบ นะครับ มันเริ่มมาจากที่ประเทศสหรัฐอเมริกาขึ้นภาษีรถจักรยานยนต์นำเข้าที่มีขนาดเครื่องยนต์มากกว่า เจ็ดร้อย ซีซี ขึ้นไปหรือประมาณ สี่สิบสาม cubic inch ขึ้นไป โดยจากเดิมนั้นเก็บภาษีอยู่ที่ สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ปรับใหม่เป็นเก็บภาษีเพิ่มขึ้นที่ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ และจะค่อยๆลดลงในปีถัดๆไป กรณีนี้สร้างความไม่พอใจให้กับกลุ่มผู้ผลิตรถจักรยานยนต์นำเข้าจากญี่ปุ่นเป็นอย่างมาก โดยเบื้องหลังของการขึ้นภาษีรถนำเข้าในครั้งนี้มันเริ่มมาจากที่บริษัทฮาร์ลีย์เดวิดสันซึ่งในขณะนั้นเป็นเพียงบริษัทเดียวที่ยังเหลือรอดในตลาดอเมริกา ประสบกับปัญหายอดขายที่ตกต่ำลงเป็นจำนวนมากจากการเข้ามาตีตลาดของมอเตอร์ไซค์ญี่ปุ่น จากเดิมก่อนหน้านั้นที่ฮาร์ลีย์เดวิดสันครองส่วนแบ่งการตลาดของรถจักรยานยนต์ที่มีขนาดซีซีมากกว่า หนึ่งพัน ซีซี ขึ้นไป หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างเบ็ดเสร็จ จนกระทั่งการเข้ามาของรถจักรยานยนต์นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นที่เข้ามาขายตัดราคาโมเดลละ หนึ่งพันห้าร้อย เหรียญจนถึง สองพัน เหรียญ ทำให้ฮาร์ลีย์เดวิดสันโดนแย่งส่วนแบ่งทางการตลาดไป เหลือยอดขายอยู่เพียงแค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น หลังจากที่ประธานาธิบดีสหรัฐในขณะนั้นนายโรนัลด์เรแกนได้เข้าเยี่ยมโรงงานผลิตรถจักรยานยนต์ของฮาร์ลีย์เดวิดสันและกลับออกมาพร้อมกับร่างกฎหมายขึ้นภาษีรถจักรยานยนต์นำเข้า แต่กระนั้นเองผู้ผลิตรถจักรยานยนต์นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นทั้งสี่ค่ายก็ไม่ยอมแพ้ และได้มีการหยิบเอาเครื่องยนต์ที่มีขนาดต่ำกว่าที่กฎหมายกำหนดให้เสียภาษีนำเข้า ก็คือต่ำกว่า เจ็ดร้อย ซีซี ลงมา เอามาพัฒนาและติดตั้งระบบอัดอากาศเข้าไป เพื่อให้ได้แรงม้าที่เทียบเท่าหรือสูสีกับรถที่มีเครื่องยนต์ขนาดใหญ่กว่า
ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง Honda อเมริกาก็ได้ทำการเขย่าวงการมอเตอร์ไซค์โลก โดยการส่ง Honda ซี เอ็กซ์ ห้าร้อย Turbo ออกมาทำตลาด ซึ่งในยุคนั้นถือว่าเป็นโมเดลแรกของโลกที่มีการนำระบบเทอร์โบอัดอากาศเข้ามาใช้ และผลิตออกมาขายในแบบของรถ production car เครื่องยนต์สูบ V แบบวางขวางตัวรถปริมาตรความจุ สี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ซีซี โดยเครื่องยนต์ลูกนี้สามารถสร้างพละกำลังได้สูงถึง แปดสิบสอง แรงม้าในหน่วยของ เอช พี Horsepower เมื่อเครื่องยนต์ทำงานที่ แปดพัน รอบต่อนาที แต่เป็นที่น่าเสียดายที่โมเดลนี้ออกมาทำตลาดเพียงแค่หนึ่งปีเท่านั้น
Honda ซี เอ็กซ์ หกห้าศูนย์ ที หลังจากที่ก่อนหน้านี้ได้ปล่อย ซี เอ็กซ์ ห้าร้อย ที ซี ออกไปแล้ว มีปัญหาเรื่องอาการเทอร์โบแลกมากมาย Honda ก็กลับไปพัฒนามาใหม่โดยออกเป็นรถ ซี เอ็กซ์ หกห้าศูนย์ ที ออกมาแทน โดยขนาดเครื่องยนต์ที่ใหญ่กว่าช่วยให้ลดอาการเทอร์โบแลกลงไปได้พอสมควร โดย ซี เอ็กซ์ หกห้าศูนย์ ที นั้นมีขนาดความจุกระบอกสูบอยู่ที่ หก ร้อยเจ็ดสิบสาม ซีซี กับเครื่องยนต์ V-Twin แบบวางขวางตัวรถเหมือนกันกับ ซี เอ็กซ์ ไฟว์ฮันเดรด ที ซี นั่นแหละ โดย Honda เคลมว่าเครื่องยนต์ลูกนี้นั้นสามารถสร้างพละกำลังได้ที่ หนึ่งร้อย แรงม้าที่ แปดพัน รอบต่อนาที
ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง หลังจากที่ Honda ได้ชิงเปิดตัว motorcycle เทอร์โบคันแรกของโลกไปก่อนแล้ว Yamaha เองก็ไม่รอช้าที่จะส่ง motorcycle production ติดเทอร์โบมาจากโรงงานลงมาฟาดฟันแข่งขันกันในตลาดอเมริกากับ Honda เพื่อนร่วมชาติ โดย Yamaha นั้นส่ง เอ็กซ์ เจ หกห้าสิบ ที ลงมาเป็นคู่แข่งกับ Honda ซี เอ็กซ์ ไฟว์ฮันเดรด ที ซี ที่เปิดตัวไปก่อนในปีเดียวกัน โดย Yamaha นั้นใช้พื้นฐานของ เอ็กซ์ เจ หกห้าสิบ SECA ที่วางจำหน่ายอยู่ก่อนแล้ว นำมาติดตั้งชุดเทอร์โบอัดอากาศเข้าไปจากโรงงาน โดย Yamaha เอ็กซ์ เจ หกห้าสิบ ที นั้นเป็นรถเครื่องยนต์ สี่ จังหวะ สี่ สูบ ระบายความร้อนด้วยอากาศ Double Overhead Camshaft สอง วาล์วต่อสูบ จ่ายน้ำมันด้วยระบบคาร์บูเรเตอร์ มีปริมาตรความจุอยู่ที่ หกร้อยห้าสิบสาม ซีซี เมื่อติดตั้งระบบเทอร์โบอัดอากาศเข้าไปแล้วสามารถสร้างพละกำลังได้ที่ เก้าสิบ ฮอร์สพาวเวอร์ ที่ เก้าพัน รอบต่อนาที
Honda มา Yamaha มา Suzuki ไม่มาได้อย่างไร ในปี หนึ่งเก้าแปดสาม Suzuki ก็ส่ง motorcycle เทอร์โบลงมาชิงพื้นที่ในตลาดอเมริกาด้วยอีกค่ายหนึ่ง มันคือ เอ็กซ์ เอ็น แปดสิบห้า ตัวเลข แปดสิบห้า นั้นก็หมายถึงจำนวนแรงม้า แปดสิบห้า ตัวที่เครื่องยนต์ตัวนี้สามารถผลิตขึ้นได้ ปริมาตรกระบอกสูบ หกร้อยเจ็ดสิบสาม ซีซี ระบายความร้อนด้วยอากาศ อย่างไรก็ตามรุ่นนี้เป็นรุ่นที่ซูซูกิอยากจะลืมว่าเคยผลิตมันขึ้นมาด้วยซ้ำ ด้วยความที่ตัวรถมีปัญหาค่อนข้างเยอะจุกจิกวุ่นวาย อันนี้ต้องบอกก่อนว่าระบบเทอร์โบของรถสมัยก่อนนั้นไม่มีอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เข้ามาควบคุมนะครับ ใช้ระบบ mechanic ทำงานด้วยตัวของมันเองล้วนๆ ทำให้ motorcycle เทอร์โบในยุคนั้นมีปัญหาค่อนข้างเยอะนะครับ และสุดท้าย Kawasaki จี พี แซด เซเว่นห้าสิบ Turbo โดยก่อนหน้าที่ จี พี แซด เซเว่นห้าสิบ จะออกมานั้น Kawasaki เคยทำรถ motorcycle เทอร์โบออกมาก่อนแล้วครั้งหนึ่ง ในโมเดลของ Kawasaki แซด วัน อาร์ แต่มันไม่ใช่ motorcycle production car ที่ทำมาจากโรงงานเสร็จสรรพตั้งแต่แรก เรากลับมาที่ จี พี แซด เซเว่นห้าสิบ คันนี้กัน โดย Kawasaki จี พี แซด เซเว่นห้าสิบ Turbocharged คันนี้มีความจุกระบอกสูบอยู่ที่ เจ็ดร้อยสามสิบแปด ซีซี ระบายความร้อนด้วยอากาศ เครื่องยนต์ สี่ สูบ แปด วาล์ว แบบ Overhead Camshaft โดยเครื่องยนต์บล็อกนี้สามารถสร้างพละกำลังได้ที่ หนึ่งร้อยสิบสอง แรงม้าที่ เก้าพัน รอบต่อนาที อย่างไรก็ตามยุคของ motorcycle เทอร์โบนั้นมาเร็วและก็ไปเร็วเช่นกัน โดยหลักๆก็เนื่องมาจากอาการ turbo lag นั่นแหละ ประกอบกับว่าช่วงนั้นรถจักรยานยนต์ยังไม่มีระบบตัวช่วยเรื่องความปลอดภัยต่างๆเหมือนกับในยุคนี้ด้วยนะ ระบบเบรกและช่วงล่างต่างๆมันยังไม่ดีพอกับพละกำลังที่พุ่งขึ้นมาแบบพริบตาเวลาที่เครื่องติด boost นะและสุดท้ายเมื่อบริษัทผลิต motorcycle ยักษ์ใหญ่จากญี่ปุ่นทั้งสี่ค่ายสามารถตั้งโรงงานผลิตรถจักรยานยนต์ได้ในประเทศสหรัฐอเมริกา ภาษีต่างๆที่ตั้งขึ้นมาเพื่อกีดกันรถจักรยานยนต์นำเข้าจากต่างประเทศก็ไม่มีผลอีกต่อไป หากท่านชอบคลิปนี้ช่วยกดติดตามกดไลค์และคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ครับ แล้วพบกันใหม่กับ Single Channel ในแบบ podcast กับเรื่องราวต่างๆที่ผมจะหยิบยกขึ้นมาพูดคุยกัน สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ